สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ มาแกะพัสดุกันอีกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นของรอบบ่ายนะคะ มาดูกันนะคะว่าพี่สั่งอะไรไปเนาะนี่
โอ้ยคุณผู้ชมขานี่โปรใหม่นะปังไม่ไหวปั่นไม่ไหวคุณขาเพราะอะไรสี่เครื่องยั่วๆเลยโปรเก่าได้แค่ 3 วันนี้โปรใหม่ 4 เครื่องยั่วใจมากราคาเต็มเกือบ
อันนี้มาจากร้านที่ชื่อ Squishy KB นะคะ มาดูกันนะคะว่าพี่สั่งอะไรไปเนาะ โอเค อย่างแรกเราก็ต้องกรีดก่อนเนาะ อันนี้คือที่ไม่ได้กรีดไว้ก่อน เพราะว่าอย่างแรกก็คือ
4,000 วันนี้จ่ายเท่ากับ3เครื่องที่แล้วเลยนะ 999 บาท
เรา อันนี้คือแบบหน่วยความจำมันพอสำหรับการที่เราจะมาแกะตรงนี้ได้ไง
นี่คือเครื่องบดแบบขวัญใจมหาชนจากคนไทยทั้งประเทศจริงๆ ของบ้านต้องมีผมย้ำนะครับว่าที่เรามี 4เครื่องเพราะอะไรเพราะว่าเรารู้แล้วว่าหลายๆคนเอาใช้ของคาวของหวานน้ำผลไม้แล้วก็เครื่องดื่ม
โอเคมาดูกันหนึ่งสองสามมันก็คือ squishy นี่แหละทุกคน นี่ก็จะเป็น squishy เนาะ ที่เราสั่งไปนะคะนี่
วันนี้คือแยกกันเลยสีเหมือนกลิ่นมันจะไม่ติดกัน
นี่ มีแต่ของ rare มีของ rare มาด้วยนะนี่อย่างเงี้ยก็ rare แล้วนะ
นี่คือความพิเศษที่ผมลงตัวที่สุดแล้วตอนนี้ 11 นาทีสุดท้ายคุณผู้ชมมีแล้วมีอีกได้ไม่ต้องไปสนใจใครบอกว่ามีแล้วไปซื้อทำไมอีกมันต้องซื้อติดไว้เผื่อฉุกเฉินเพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายและครั้งสุดท้าย
บางชิ้นเนาะบางชิ้นนะครับ จำกัดว่าบางชิ้นนะ เดี๋ยวจะงงว่ามันทุกชิ้นหรือเปล่าพี่ไม่นะ อย่างนี้ก็น่าจะ rare ละมั้งอันนี้พี่ไม่มั่นใจนะ แล้วก็มีอันนี้เมื่อก่อนคือชอบมากๆแต่ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะได้บีบมาแล้ว
ช็อปกับแมกเนตวันนี้คือเครื่องบด
ได้มาบีบรีวิวให้ดูเนาะ
ขวัญใจมหาชนคูณ4ครับ
นี่ตามนี้
คูณ4มาแล้วหมดแล้วหมดเลยไม่มีกลับมาแล้วคุณผู้ชมค่ะถ้าไม่อยากพลาดโทรเดี๋ยวนี้เลยซื้อไว้ใช้เองแบ่งกันนะคะกับเพื่อนบ้านหรือญาติ
แล้วก็มีเป็นอันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็ squishy homemade ชิ้นนี้คือแบบดี
พี่น้องคุณค่ะหรือซื้อกลับส่งบ้านต่างจังหวัดนะคะเราพร้อมส่งให้เลยคุณค่ะใบมีด4 แฉกคุณผู้ชมคมกริบนี่ละเอียดยิบนะปั่นของแข็งปั่นน้ำแข็งยังละเอียดขนาดนี้เพราะฉะนั้นผักผลไม้เนื้อแข็งเนื้ออ่อนปั่นได้สะใจและวันนี้
ดีมากแม่แล้วก็อันนี้จะเป็นของแถมเนาะน่าเป็นของแถมนะทุกคนนี่ ใหม่กริปนะครับเป็นของ นี่ นี่นะครับ โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะคะ อันนี้ก็หมดไปแล้วนะ
ปั่นไม่ไหวและโปรวันนี้ก็ปังไม่ไหวเกินต้านจริงๆเพราะได้4เครื่อง4เครื่องนี้จริงๆขายข้างนอกเนี่ยคุณขาคุณต้องจ่ายเท่าไหร่3 4 5,000แต่วันนี้ตรึงราคาเดิม
โอเค มาต่อไปก็จะเป็นของร้านน้องหอม
999 บาทเอง
คุณผู้ชมครับและนี่สุดท้ายนี่คือ10
นะคะร้านนี้เนาะ
นาทีสุดท้าย 10 นาทีทองของคนไทยทั้งประเทศจริงๆวันนี้ปกติ
อ๋อนี่ คือแบบโอเคเราก็จะ อันนี้คือไม่กล้ากรีดเลยเพราะว่ามันเต็มถุงเนาะ
3 เครื่อง 999 แต่ณ วันนี้ปัจจุบันตอนนี้
อันนี้ก็จะเป็นสกุชชี่นะ
4 เครื่อง
ก็คือ
999 ไม่ต้องพูดอะไรเยอะคุณผู้ชมผมย้ำว่าที่ผมบอกว่าอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายเพราะว่าถ้ามันหมดล็อตนี้ผมกลับไปขายราคาเดิมซึ่งตอนนั้น
อันนี้คือเป็นสกุชชี่ที่แบบเราไปเหมามาเนาะ เฮ้ยเกือบโดนสกุชชี่เลยเห็นไหมมา นี่นะคะ ก็จะเป็นสกุชชี่ที่เราได้มาจากร้านน้อง
3 เครื่องผมขายได้ 20,000 เซต
หอมนะคะ นี่
วันนี้ 4 เครื่องผมคิดว่าทะยานเกินหน้าสู่
ก็จะเป็นกล้วยหนึ่งชิ้น
40,000 เซตแน่นอน
โอ้โหแน่นอน
จากราคาปกติทั้งหมดเท่าไหร่ไม่ต้องสนใจอย่างที่ผมเคยบอกวันนี้
เป็นน้องแกะ ตัวนี้หนึ่งชิ้นนะ
4 เครื่องจ่ายเพียงแค่
แกะไป นี่
999
999 บาท
ก็จะปล่อยให้
บาท 4
ครับ
ถูกๆเลยนะทุกคน
เครื่องฟังไม่ผิดแม่เอาไป4 เครื่องเลยจ่ายแค่ 999 โทรด่วนเดี๋ยวนี้ 9 นาทีสุดท้ายหมดแล้วหมดเลยไม่มาแล้วนะ
แล้วก็มีปังแผ่นคู่ที่แบบนี่ของแท้ด้วยนะ เห็นไหมอะนี่ แล้วก็จะมีเป็นโดนัทนะครับ โดนัทตัวนี้เนาะ อันนี้ไม่แน่ใจอะ แล้วก็มีอุนจิ เนื้อหอมมากเลยนะครับ แล้วก็มาเป็น นี่เป็นน้องหมีแบบนี้ อันนี้มีสกอตเทปติดมาไม่เป็นไร เดี๋ยวดึงน้องออกหน่อยละกัน แล้วก็มีเป็น มิราคุมะมา มีแบบอันนี้อีกแล้ว เหมือนเมื่อตะกี้เลย เมื่อตะกี้ก็มีหนึ่งอัน อันนี้มาอีกหนึ่งอัน เป็นสองอันเลยนะนั่น แล้วก็จะมีเป็นอันนี้ คือนะน้องดีมากเลยทุกคน นี่ นะคะ นี่สีที่สอง นี่มีตัวนี้ด้วย น่ารัก ตัวนี้
ฟลามิงโกแล้วมันก็ จริง
คุณผู้ชมครับ
แน่
พิเศษจริง ๆ นี่คือโชว์เก่าจากแมกเนตขวัญใจมหาชนเครื่องบดสับผู้ช่วยกุ๊กที่ดีที่สุดตอนนี้โชว์เก่าซื้อ
แล้วก็จะเป็นอันนี้ของแท้นะทุกคนนี่เป็นของ ซาคิอีแลนด์เนาะ
1 แถม 2
ซาคิอีแลนด์ซาคิอีหลานเนาะที่ทุกคนชอบเรียกกันเนาะแล้วก็จะมีเป็น
999 จะเลือกแบบไหนถ้าเป็นแบบคุณฝนล่ะวันนี้
ถ้าวันนี้บอกเลยคุณผู้ชม
บันนะ
ครับ
นี่
ขาตามคำเรียกร้องนะคะแมกเนตหมดสับมหาชนวันนี้ซื้อ1 แถม 3 4 เครื่องยั่วใจมากราคาเต็มเกือบ 4,000 วันนี้จ่ายราคาเดิม 999 บา
เดี๋ยวบันพวกนี้เดี๋ยวจะหาถุงใส่ให้นะทุกคน อันนี้คือรีวิวให้ดูละเอียดเลยนะแล้วก็นี่มันจะเป็นของมือสองด้วยเนาะ มีทั้งมือหนึ่งและมือสองนะคะ ทุกคนก็ไม่ต้องซีเรียสเนาะ
คุณผู้ชมครับ 3
ท
พี่ก็จะขายตามราคาที่เหมาะสมให้นะคะ
เครื่องกับ 4 เครื่องเลือกได้ตัดสินใจได้วันนี้เรียกหลานมาเลือกด้วยน่าจะเลือก 4 เครื่องวันนี้
ไม่ต้องกลัวว่าพี่จะขายแพงหรือเปล่าไม่นะ นี่
999 4 เครื่อง 8 นาทีสุดท้ายหมดแล้วหมดเลยครับ
สี่
หอมนะทุกคน นี่ก็จะเย็นๆหน่อยเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็มีแท็กมาอันนึง ไม่รู้แท็กของตัวไหนนะ นั่น โอเค เราก็จะมีเป็นบันตัวนี้ นี่ น้องเนื้อดีนะทุกคน <laughs> นี่เนี่ย น่าจะเป็นแท็กนางด้วยใช่ไหม ใช่แหละ นี่ บาเชนเรามีอยู่นะ เดี๋ยวเราใส่ไว้ให้นะทุกคน ใครที่ซื้อเดี๋ยวเราใส่ไว้ให้ทุกตัวเลยนะนี่ น่ารัก คือแบบเป็นบันบางตัวนี่แบบหายากแล้วนะ แล้วก็มีชิ้นนี้ โอเค ครบแล้วนะคะ
ปันโชคปันโชค
ปัง
โอเคตามนี้เลยนะคะ
ปันโชค
โชว์เก่า 1 แถม 2 ได้ 3 โชว์วันนี้
ขอนับแป๊บนึง
1 แถม 3 ได้ 4 3 กับ
สี
4 เลือกได้อยากได้แบบไหนครับคุณผู้ชม
สี่ค่ะคุณ
เพราะว่ามันเป็นผู้ช่วยของการเตรียมอาหารไว้เร็วที่สุดนี่คือชิ้นเนื้อใหญ่ๆคุณผู้ชมให้ดูใกล้ๆก่อนที่ผมจะปั่นจนละเอียดนะ
นี่ ใหญ่มาก เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้สองซื้อเอง
เมื่อกี้ 3ทีก็จะละเอียดแล้ว
โอเค
แล้วดูโอ้โห
เห็นไหมมันไวมาก
ไปละ บ๊ายบาย
สุดยอด
ตามนี้เลยนะคะ
ปั่นไม่ไหว